พี่น้อง ครั้งแรกที่ได้เก็บเห็ดม่วง พี่น้องจ๋า หาแต่สิเห็น นี่ นี่ อ๋อ หาแต่สิเห็นเพิ่นออกเนาะ นี่ดอกหนึ่งพี่น้องจ๋า เพิ่นหาแต่สิออก ดอกใหญ่หนึ่งสิพี่น้อง ม่วง อีกพี่น้องค่ะพ่อ โอ้ย พี่น้องจ๋า เห็ดม่วงกำลังเริ่มออกจ้ะ ใช่ละ ที่เดี๋ยวมาเห็นเมื่อกี้นี่ มันตาลายดอกหนึ่งอยู่ไส บ่เห็นตาลายบ่ โอ้ นี่เด้ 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 พี่น้องมันคอมเมนต์มาว่ายายเมเห็ดม่วง ข้อยเห็นเจ้าเก็บตั้งแต่โดนๆ ตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้เห็ดม่วงบ่ทันได้ออกบ่ว่าซั่น นี่พี่น้องข้อยมาจอบเบิ่งนี่ ออกแล้วจ้ะ ออกแล้ว เอาไว้นี่เดี๋ยวข้อยจะไปพานั่งตัดขา พี่น้อง เพิ่นหัวแต่สิเริ่มออกซอแซ่เห็ดม่วงนะ ยังออกบ่หลายอยู่ หัวแต่สิเริ่มออกซอแซ่จ้ะ ดอกนึงนะ ออกยังบ่หลายพี่น้อง อยู่ดอนเดียวนี่ละ ได้หลายดอกเติบอยู่ดอก หาเบิ่งเห็ดแนวใหม่บัดนี้พี่น้อง แล้วก็ตัดขาก่อน ตัดขาแล้วหาเบิ่งเห็ดแนวใหม่เนาะ ก็เก็บสู่เห็ดมื้อนี้ที่กินได้จ้ะ ข้อยมาจอบเบิ่งเห็ดอันม่วงพี่น้อง หัวแต่สิออกมาย่อมมาแยม หาแต่สิเริ่มออกมาย่อมมาแยมพี่น้องนะ เห็ดม่วงนะ เห็นบ่พี่น้อง มืดๆ เนาะ อยู่ในป่าก็มืดๆ เด้ ออกมาย่อมมาแยม ไปนึ่งไปแกง ต้มน้ำถิ่มซะก่อนเด้อพี่น้อง จั่งกิน จั่งเฮ็ดกิน เห็ดม่วงนี่ เห็ดนั่นละวะ เว้าดูหลายเพิ่นละสิเบื่อเนาะ ออกยังบ่หลายอยู่ ปัญหาก็จะเอา เพิ่นมีคู่แฝดเด้อพี่น้อง เห็ดม่วงระวังเด้อจ้ะ คือกัน ขาเพิ่นสิเป็นใหญ่ๆ ดอกพี่น้องจ้ะ ขาเพิ่นสิอวบๆ นี่บ่องขาตรงนี้พี่น้อง ก็สิเว้าให้ฟังเนาะ ตามที่ข้อยศึกษามาเนาะจ้ะ อย่าว่ารู้มากเด้อพี่น้อง อันนี้ตามข้อยศึกษามา ขาเพิ่นสิเป็นเตี้ยๆ จ้ะ นี่เป็นเตี้ยๆ ลงมา มันสิเป็นขาใหญ่ๆ อยู่ตรงนี้นะพี่น้อง อันนั้นกินบ่ได้เลยพี่น้องจ้ะ สิเป็นคู่แฝดของเห็ดม่วงตัวนี้จ้ะ ขาเตี้ยๆ เพิ่นสิบ่สูงปานนี้ ขาเพิ่นสิเตี้ยๆ จั่งซี้ล่ะ เพิ่นสิเป็นตุปุอยู่หม่องนี้เลยขาเพิ่นพี่น้อง อย่าเก็บเด็ดขาดตัวนั้น คือเห็ดเบี้ยอันนั้นพี่น้อง อันนี้กินได้ ขายาวจั่งซี้นะ เป็นจั่งซี้นะ กินได้จ้ะ ตามที่ข้อยศึกษาดอกเด้อพี่น้อง อันนี้เว้าสู่กันฟังจ้ะ ข้าผู้เพิ่นอยากเก็บ ไปหาเห็ดหน่อไม้พี่น้องบัดนี้ ข้าได้ตื่มกันเนาะ พี่น้องจ๋า อันนี้คือเห็ดหมอกเด้อจ้ะ นี่เพิ่นมีชื่อภาษาเยอรมันอยู่ เดี๋ยวข้อยสิลงในคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ เห็ดหมอกกินได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ ยายเมย์เก็บกินซุปี บอกไปก่อนจ้ะ บ่แม่นว่าทุกเห็ดที่ยายเมย์น่ะเก็บนะ ยายเมย์กิน เก็บไปกิน บ่ได้เก็บไปถิ่มพี่น้อง คือเพิ่นว่าหั่นล่ะ เก็บไปกิน <laughs> เพิ่นว่าล่ะเก็บไปกิน บ่เก็บไปถิ่ม <laughs> เก็บกินซุปีพี่น้อง เห็ดหมอกนี่สิเว้าสู่ฟังเนาะ สิเว้าสู่ฟังพี่น้องอย่าเบื่อกันเด้อจ้ะ เพิ่นว่ามันบ่แซ่บ เนี่ย เพิ่นว่ามันบ่แซ่บ ผู้เพิ่นบ่มักกินเนาะ ผู้เขาเจ้ากิน เขาเจ้าก็กินพี่น้อง เห็ดหมอกนี่เนาะ นี่ เดี๋ยวข้อยสิพาสู่เบิ่งพี่น้องจ้ะ นี่ พ้ออีกแล้วพี่น้อง หลายๆ พี่เห็นบ่ เห็ดหมอกเนาะ นี่คือเห็ดหมอกพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดหมอกเพิ่นออกหลายหลายตัวพี่น้องจ้า นี่ เห็ดหมอกนี่ออกหลายอีหลีช่วงนี้ มีแต่เห็ดหมอกเนี่ยพี่น้อง ไปแก่ได้ก็มีแต่เห็ดหมอก เว้าก็เว้าเนาะ เว้ายังบ่จบ เพิ่นก็บ่นิยมกิน เพิ่นว่ามันบ่แซ่บ แต่บางคนเพิ่นก็กินคือว่านั่นแหละพี่น้องจ้า เนาะ นี่บางคนเพิ่นก็กินนี่ แล้วข้อยสิพาสู่เบิ่งพี่น้องนี่ นี่ เพิ่นสิเป็นจั่งซี้ นี่มีแนวเจาะ เดี๋ยวข้อยบ่เอาดอกนี่ พาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ตัดขาแล้ว เอาไปต้มน้ำถิ่มซะก่อน นี่พี่น้องจั่งกิน บางคนเพิ่นก็กิน ฝรั่งบางคนเพิ่นก็กินคือกันพี่น้อง นี่แหละ ของที่ข้อยไปศึกษามา เพิ่นก็พาเก็บกิน กินได้พี่น้อง เขาเจ้าบ่นิยมกินว่าเพิ่นมีพิษสะสมซั่น เพิ่นเว้าเนาะ แต่ว่าในตำราของข้อยก็บอกว่าไปศึกษามาเพิ่นบ่บอกจ้ะ แต่ว่าเฮาสิกินให้ต้มน้ำถิ่มซะก่อน เพิ่นทุกเห็ดละต้มถิ่มพี่น้องจ้านี่นะ นี่คือเห็ดหมอกกินได้เด้อจ้ะ บ่เบื่อ เพิ่นมีภาษาเยอรมันอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิลงใต้คลิปสู่เบิ่งอีกพี่น้องจ้า นี่ นี่คือเห็ดหมอกจ้ะ กินได้พี่น้อง ลางคนเพิ่นก็กิน ลางคนเพิ่นก็บ่กินเนาะ เพิ่นว่ามันบ่แซ่บ กินเพิ่นก็บ่น่ารับประทาน เพิ่นว่านะ กินเพิ่นจนเหม็นๆ จนหยังนั่น แล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักเนาะพี่น้อง แต่ยายเมย์กินอยู่ เขาก็เก็บไปกินเห็ดอย่างละเล็กละน้อยพี่น้อง กินได้เด้อจ้ะ บ่เบื่อจ้ะพี่น้องจ้ะ ตัดออกมาสิพี่น้อง สิอ่อนอยู่ เห็ดเหลือง เพิ่นก็ได้ออกยาวๆ เป็นมูลหลายๆ พุ้นพี่น้องนี่ เก็บยากยากเด้อพี่น้อง เห็ดอันนี้เว้าก็เว้าเนาะ ใจบ่นี่ขี้คร้านพุ้นเด้นี่ ใจบ่สู้นี่ บ่ได้กินเด้นี่ กินแซ่บคือจั่งเห็ดอันนั้นพี่น้อง จั่งเห็ดขอนขาวบ้านเฮานี่ มีอีกบ่ เห็นบ่พี่น้อง ดอกตุ่มๆ มาสิละนี่ ต้มน้ำทิ้งจัก 20 นาที เฮาจั่งไปเฮ็ดกินพี่น้อง เห็ดอันนี้เนาะ ทุกเห็ดเราก็สิลวกน้ำทิ้งซะก่อนเด้อพี่น้อง บางเห็ดเขาก็บ่ลวกดอก บางเห็ดนะพี่น้อง บางเห็ดนะ <laughs> ฟ้าว ย่างเบิ่งนำกันอีกพี่น้องจ้ะ เก็บทิ้งไว้ ข้อยเก็บเมือบ้านเทื่อนึง ชุดหนึ่งเนาะ สุคนลงคลิปนะพี่น้องก่อนๆ น่ะเนาะ คุณสาเพิ่นบ่รู้เนาะ ทิฟฟลิงบ่เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นบ่รู้ เพิ่นว่าทิฟฟลิงบ่ เห็ดมันปูบ่ เพิ่นว่า <laughs> ย่างหาอีก บ่ค่อยออกหลายปานนี้พี่น้องจ้า นี่พี่น้อง เห็ดหนวดนี่ กินได้เด้อพี่น้อง เห็ดหนวดสายพันธุ์นี่ นี่จ้ะ เบิ่งคักๆ เด้อจ้ะนี่ กินได้ เพราะว่าข้อยเคยเก็บกินอยู่ ปีกายข้อยก็เก็บกิน เอ้า กล้องก็คือเป็นจั่งซี้พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ กล้องก็คือหมุนบ่อยู่บัดนี้ โอ้ย เป็นอิหยัง ขากล้องข้อยสิตายอีกแล้วพี่น้อง นี่ สังเกตเบิ่งนี่พี่น้อง สายพันธุ์นี่ เพราะว่าเห็ดอันนี้มันมีหลายสายพันธุ์พี่น้อง อันกินได้กับกินบ่ได้ แต่ตัวนี้กินได้นี่ อยู่ในหนังสือข้อยมีนี่พี่น้องนี่ ตำราข้อยมีนี่ กินได้เด้อพี่น้องนี่ ข้อยสิมักเอาไปหมก ข้อยเอิ้นเห็ดหนวดฝรั่ง อยู่ในหนังสือมีชื่อเพิ่นอยู่พี่น้องนี่ นี่ นี่ กินได้บ่เบื่อ นี่ ข้อยเก็บกินทุกปีพี่น้องจ้า แม่นเบิดนี่ ถ้าผู้ใดบ่มั่นใจก็บ่ต้องเก็บนำเมลี่เด้อพี่น้องนี่ เห็ดอันนี้ ข้อยสิมักเอาไปหมก นี่ ไปหมกหม้อหอม นี่ คือจั่งเห็ดอันหนวดบ้านเฮานี่ คือจั่งเห็ดไร่บ้านเฮานี่พี่น้อง นี่ เอาถุงข้อยอยู่ไสบาดทีนี้ เก็บเอาจักหน่อยก่อนพี่น้อง หลายคักนะ แม่นไปเบิดพุ้นนะ อ่อนอยู่เนาะนี่นะ แซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บ เห็ดอันนี้ก็แซ่บจ้ะ แซ่บสำหรับผู้มัก นี่คันมันออกเป็นหมู่ เห็ดตัวนี้ข้อยเคยเก็บลงคลิปอันเทื่อนึงแล้วพี่น้อง เทื่อนึงหรือสองเทื่อข้อยจำบ่ได้เนาะ กินได้พี่น้อง บ่เบี้ยเพิ่นมีชื่ออยู่ ที่ข้อยลงให้เบิ่งนั่นล่ะจ้ะ อย่าตัดยาก ข้อยเก็บมือเดียวพี่น้องจ้ะ เปลืองถุงมือคือหยังนี่ เก็บเห็ด ฉันตัดอันมือเดียวนะ เก็บมือเดียวนะ กินอ่อนๆ พี่น้อง อันเห็ดอันนี้นะ เอาไปต้มถิ่มซะก่อนเด้อพี่น้อง ต้มน้ำถิ่มซะก่อนคือกันล่ะกับเห็ดแนวอื่นคือกันล่ะ ต้มถิ่มซะก่อนพี่น้องจ้านี่ นี่ ต้มน้ำถิ่มซะก่อน เอาไปนึ่งเคี่ยวแซ่บ ยำคุบๆๆ พี่น้อง เก็บมือเดียว อ่ะ ถุงอยู่ไสบัดนี้ นี่แหละพี่น้อง คันเก็บมือเดียวมันซ้ายังวะ มันยาก นี่ เก็บดึงจั่งซี้เลย เออ นี่ ใบไม้กำลังหล่นพี่น้อง อันจักเห็ดจักดอกเห็ดจักสี ใบไม้จักดอกเห็ดมันคล้ายๆ กันเนาะ เห็ดอันนี้เอาไปตากไว้ก็แห้งไวๆ พี่น้องนี่ พุ้นนะ เอาไปตากไว้ก็แห้งไวเด้อพี่น้องนี่ เก็บเห็ดรวมพี่น้อง เอ้า ได้เห็ดหยังเขาก็เก็บเบิดละมื้อนี้ พ้อเห็ดหยังเขาเก็บเบิด เห็ดกินได้นี่ คนอ่อนๆ อยู่เนาะ เห็ดตัวนี้ตามที่ข้อยเข้าไปศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้อง ข้อยเข้าไปศึกษาเบิ่งแล้วเนาะ เพิ่นให้กินอ่อนๆ จั่งซี้ล่ะ คันเป็นดำๆ จุดๆ แล้วเพิ่นว่าบ่ เพิ่นบ่อันนี้ เพิ่นบ่แนะนำให้กิน ให้กินช่วงนี้นี่จ้ะพี่น้องนี่ สิบ่มีอันจุดๆ ดำๆ จั่งซี้นะ เนาะ ตามที่ข้อยไปศึกษาเบิ่งนะจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้เว้าสู่กันฟังเนาะ แล้วเพิ่นก็ให้ต้มน้ำถิ่มจัก 20 นาที เพิ่นว่านะ แล้วเฮาจั่งเอามาประกอบอาหารจ้ะ นี่เว้าสู่กันฟังเด้อพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ นี่ก็มี หน้าแหล่ก็มี เห็ดหน้าแหล่ก็มีพี่น้อง ได้เห็ดหยังก็เก็บเบิดแล้วพี่น้องมื้อนี้เนาะ ขอให้มีได้เก็บ ดอกอ่อนๆ อยู่ เด็ดไปนำ เราไปซ่อมอยู่บ้านเอาพี่น้องจ้านี่ คันพ้อหลายๆ ได้ตั้งกล้องเก็บไว้อยู่พี่น้อง อันนี้ พ้อหม่องละเล็กละน้อย มุ่นเบิดแล้วเด็ดเอาแบบนี้ นี่พี่น้อง มันออก เก็บเห็ดมือเดียว ตัดไว้ เห็ดอ่อนๆ อยู่เนาะ ซ่าใจก็สิหอบสักอันถุงนึงไปเก็บอยู่ ไปตัดอยู่บ้านมื้อนี้พี่น้องนี่ ไปตัดอันอยู่บ้านเฮานี่ นี่เพิ่นอยากแก่แล้วนี่พี่น้องนี่ อยากแก่แล้วเด้นี่ นี่ แต่ก็กินได้อยู่ดอกพี่น้องนี่ ซ้ำนี่นะ นี่ กินได้ กินได้อยู่นี่ เพิ่นยังบ่ได้ออกดำๆ เนาะ กินได้จ้ะ หาเอาอ่อนๆ เพิ่นนะ เพิ่นบ่ ใกล้ๆ ซุเบิ่งนี่พี่น้องนี่ เห็ดหนวดนี่ นี่ กินได้นี่ เพิ่นอยากแก่แน่แล้วนี่พี่น้อง แต่ก็กินได้ ตัดออกอันเพิ่นแก่ๆ นะ นี่ ตัดตรงนี้ออกเนาะ นี่ ตัดจังซี่นี่ ตัดสู่เบิ่งซื่อๆ เด้อพี่น้อง อันนี้ นี่ นี่ เป็นจังซี่ละพี่น้องจ้า ต้มน้ำลวกถิ่มน้ำพอก่อนพี่น้อง แล้วเฮาจั่งเอามากิน จั่งเอามาประกอบอาหาร ไปผัดไปหมก ได้เบิดพี่น้อง หลายคักนี่ เพิ่นกำลังออกนี่ มันอ่อนก็มีนี่พี่น้องจ้านี่ เก็บเอา มันตัดเอา นี่คือเห็ดหนวด เขาเอิ้นเห็ดหนวด เพิ่นก็มีชื่อเยอรมันอยู่ดอกพี่น้อง ข้อยเอิ้นมันเห็ดหนวดเนาะ เอิ้นง่ายๆ เห็ดหนวดฝรั่งพุ้นน่ะ ข้อยเก็บกองไว้พุ้น แต่บ่มั่นใจอย่าเก็บนำเมลี่เด้อพี่น้องจ๋า ศึกษาเบิ่งซะก่อนเด้อจ๋า จั่งกิน เพราะข้อยเก็บกินทุกปีจ้ะนี่ นี่ กองไว้นี่ แล้วก็สินั่ง ก็สิมาตัดขาเอา พอแล้วพี่น้อง ข้อยบ่เอาหลาย เอาเห็ดอย่างละเล็กละน้อยพี่น้องจ๋า นี่ เห็ดอย่างละเล็กละน้อย เดี๋ยวมันกอนี่งามคักพุ้นน่ะ นี่ ตัดเอาขาเพิ่น ตัดออกไปหมกพี่น้อง นี่ หาเอาเห็ดอย่างละเล็กละน้อยจ้ะ งามเนาะ แล้วเบิ่งดอกนี่อีแม่ข่อย พุ้นน่ะ งามโพด นี่ มาเด้อพี่น้องเก็บเห็ดหนวดนำกันจ้าพุ้น จุ่มหนึ่ง ตัดตรงนี้ออกนี่พี่น้อง อ่อนๆ สิเนาะนี่ นี่ ตัดจังซี่เด้อนี่ ตัดหมดนี่ละนี่ออกนี่ มันสิล้างง่ายนี่พี่น้อง ลวกซะก่อน มันเฮาจั่งเอาไปกิน ต้องไปประกอบอาหาร ศึกษาก่อนเก็บก่อนกินเด้อพี่น้อง มันมีคู่เหมียนพี่น้อง อีกสายพันธุ์หนึ่งกินบ่ได้จ้ะ เห็ดเหลืองกับเห็ดหนวดข้อยก็พอแล้ว <laughs> เอาอย่างเล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง คันสิมาเก็บเอาเห็ดมันบ่ไหวดอกพี่น้อง เห็ดมันหลายอยู่เยอรมันเนี่ย <laughs> หลายอีหลีอีหลอ หลายก็มีทั้งเห็ดกินได้กิน เห็ดกินบ่ได้พี่น้อง เฮาก็ต้องศึกษาก่อนเก็บก่อนกินเนาะจ้ะ บ่แม่นว่าเห็นเพิ่นเก็บเก็บนำเพิ่น เอาเข้าไปศึกษาเบิ่งคักๆ ซะก่อนเด้อพี่น้อง มือใหม่มือเก่าก็เลย ยายแม่นี่ศึกษาคักอีหลีเด้ กล้าเก็บกล้ากิน ย้านตายหนีจากลูก จากหลาน นำกันพี่น้อง ไม่โลนไปแล้วป้านี่ คือดอกใหญ่แท้นี่ เอาก่อนพุ้นน่ะ งามหายเว้ย พุ้นน่ะ อุ้ย งาม เอาก่อนพี่น้อง ไปล้างแล้วยุบลงลวกแล้วก็ได้น้อยๆ หนึ่งดอก หลาย